สวัสดีครับผมจะมา สวัสดีครับผมน้องเชลครับ สวัสดีค่ะผมน้องบินค่ะ วันนี้ผมจะมาว่าการรับมือโควิด โควิดใจเจ้าไม่แย่
ท่าที่หนึ่ง
การที่หนึ่งท่าปลาท่าที่สองท่าปลาดาวท่าที่สามท่า หอยชิว ท่าท่าที่สี่ท่าปลาโลมา ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา ท่าอืมท่าท่าที่ห้า ท่าที่ห้าท่าอีหยังวะ แมงกะพรุน โมแมน ท่าท่าที่หกต้องแมงกะพรุน ท่าที่ห้าท่า สาหร่ายท่าที่ห้าท่าสาหร่าย ท่าท่าที่หกท่าแมงกะพรุน ท่าที่เจ็ดท่าช้าง เยี่ยมมาตามต้อง